แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ 20 การร้องไห้ที่น่าอนาถของเฉิงซื่อ แต่ทว่าชื่นชมก็ส่วนของชื่นชม ไม่ว่าอย่างไรซ่งสือชูก็ไม่ยอมปล่อยให้หนิวซื่อออกไปปากพล่อยเป็นแน่ เจ้ากล้าให้ร้ายนายท่านหงห้าขนาดนี้เชียวหรือถ้าเกิดเขาได้ยินเข้า เขาคงจะซื้อลูกชายทั้งสองคนของเจ้าไปแน่ๆหนิวซื่อรีบปิดปากของตนทันทีซ่งสือชูจ้องเขม็งมายังหนิวซื่อหนิวซื่อที่สัมผัสได้ถึงอันตรายภายในแววตาของอีกฝ่าย ก็รีบตบหน้าของตนไปฉาดหนึ่งนางหนูซ่งสามเป็นความผิดของข้าเอง เจ้าอย่าไปบอกเขาเลยนะซ่งสือชูอดอกเจ้าคิดว่าข้าไม่รู้จักพวกลูกน้องของหงห้าหรือไร ไม่ใช่เช่นนั้นต่อให้นายท่านหงห้าต้องการลูกชายจริงๆท่านคงไม่มาสนใจเจ้าหรอก เพราะสตรีในเมืองมีตั้งมากมายต่างก็พร้อมจะแต่งงานกับเขา เป็นเพราะปากข้าเสียเองข้าผิดเองเจ้าช่วยเก็บเป็นความลับได้หรือไม่ เมื่อหนิวซื่อพูดจบก็มองซ่งสือชูด้วยความระมัดระวังอย่างมาก สีหน้าของซ่งสือชูเริ่มมีความสับสนเล็กน้อยนางแย่ขนาดนั้นเชียวหรือ มองหนิวซื่อที่สั่นเทาอยู่ด้านล่าง นางก็ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับนางอีกต่อไป พยักหน้าเล็กน้อยถ้าเช่นนั้นก็ต้องดูจากการกระทำของเจ้า หากว่าเจ้าทำตัวดีข้าก็จะช่วยเก็บความลับนี้ไว้ให้ แต่ถ้าข้ารู้ว่าเจ้าไปปากพล่อยในหมู่บ้านแล้วก็ข้า ไม่ทำข้าไม่ทำแน่นอนหนิวซื่อสัญญาซ้ำแล้วซ้ำเล่านางกลัวจะนอกสั่นขวัญแขวน เมื่อซ่งสือชูหันกลับไปมองซ่งวินสายตาของนางก็อ่อนโยนขึ้นมา แต่เมื่อหันมามองที่หนิวซื่อแววตากลับเต็มไปด้วยความเฉยเมยตามเดิม ข้าจะไปดูที่นั่นสักหน่อยเจ้าอยู่ดูแลลูกชายของข้าที่นี่ถ้าหากลูกของข้าหายไป เจ้า วางใจได้เลย แม้ว่าข้าจะหายแต่ลูกชายของเจ้าจะต้องไม่หายอย่างแน่นอนหนิวซื่อไม่กล้าสบตาซ่งสือชูโดยตรงผู้ชายบ้านนางต่างก็เป็นนายพรานกันทั้งนั้น สายตาที่นางซ่งที่สามจับจ้องมาที่นาง ราวกับสายตาของนายพรานที่กำลังจ้องมองหมูอย่างไม่มีผิด จะไม่ให้กลัวก็คงทำไม่ได้ซ่งสือชูสั่งหนิวซื่ออีกสักครู่แล้วจึงมุ่งหน้าไปยังบ้านของตระกูลซ่งด้วยตัวคนเดียว ยามสมุนหลี่เอ้อโกลูกน้องคนสนิทของนายท่านหงห้ามองเห็นซ่งสือชู เขาก็แทบจะทรุดลงไปกับพื้นขณะที่กำลังจะไปพูดแก้ตัวกับซ่งสือชู เขากลับโดนนางจ้องเขม็งกลับมาเสียก่อน หลี่เอ้อโกขวัญเสียจนไม่กล้าขยับไปไหน หญิงคนนี้คงไม่ยอมให้เขาเข้าไปคุยด้วยเป็นแน่ เมื่อซ่งเต๋อเถียนเห็นซ่งสือชู ก็รีบตรงไปดูที่ด้านหลังของนางแต่กลับไม่เห็นซ่งวิน สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปในทันที นางเด็กสมควรตายนี่ไอ้ลูกชั้นต่ำของแกอยู่ที่ใดรีบพามันมาเดี๋ยวนี้ ไอ้แก่ชั้นต่ำ เจ้ากำลังพล่ามอะไรอยู่ ตอนนี้ซ่งสือชูไม่เคารพซ่งเต๋อเถียนอีกแล้ว ภาพลักษณ์ของผู้สูงอายุคนนี้ไม่ควรได้รับความเคารพจากนางเลยสักนิด ใบหน้าของนางไร้ซึ่งความเมตตาใดๆ แค่คำนั้นเพียงคำเดียวก็ทำให้ซ่งเต๋อเถียนเกือบจะล้มลงไปกับพื้น สมุนหลี่เอ้อโกที่ยืนอยู่ด้านข้างตกใจอย่างยิ่ง สุดยอดดุดัน นับถือ กล้าพูดกับบิดาของตัวเองเช่นนั้นได้อย่างไรกันน่ายำเกรงที่สุดขอคารวะ ในขณะที่สมุนหลี่เอ้อโกกำลังชื่นชมซ่งสือชูอย่างสุดใจอยู่นั้น เหล่าผู้อาวุโสสกุลซ่งบางคนที่มักใช้ประโยชน์ จากความอาวุโสของตนต่างก็ชี้นิ้วตำหนิติเตียนซ่งสือชู นางหนูซ่งสามทำไมเจ้าถึงพูดกับบิดาเจ้าเช่นนี้ ท่านเป็นผู้อาวุโสนะทำไมถึงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเช่นนี้ คงเป็นเพราะเจ้าไม่มีมารดาคอยสั่งสอนเป็นแน่ มิน่าถึงได้ท้องไม่มีพ่อตั้งแต่ยังสาว พอดูไปแล้วคงเป็นเพราะตัวเจ้าเองนั่นแหละ นางหนูซ่งสามรีบมาขอโทษพ่อของเจ้าเดี๋ยวนี้ ซ่งสือชูยิ้มเยาะเล็กน้อยก่อนจะหันกลับมองคนที่เรียกตนเองว่าญาติร่วมสกุล ได้สิ ถ้าจะให้ข้าขอโทษก็ย่อมได้ แต่พวกเจ้าต้องจ่ายหนี้ให้เฉิงซื่อแทนคนที่ไม่มีความเป็นพ่อคนคนนี้ก็แล้วกันนะ นี่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกข้าเลยเหตุใดพวกข้าต้องจ่ายด้วย พ่อกู้ลูกจ่ายนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดา อีกอย่างเฉิงซื่อก็เป็นแม่ของเจ้า เมื่อคนเป็นแม่ทำผิดคนเป็นลูกอย่างพวกเจ้าก็ต้องรับผิดชอบสิ แต่ว่า ผู้อาวุโสแซ่ซ่งทั้งหลายไม่พอใจการกระทำของซ่งสือชูเป็นอย่างมาก จ้องซ่งสือชูด้วยสายตารังเกียจราวกับเห็นเชื้อโรคก็มีปาน ซ่งสือชูกลอกตาไปมาแล้วไถ่ถามสมุนหลี่เอ้อโก พวกเจ้าต้องการเงินจากผู้ใดใช่ข้าหรือไม่ ไม่ใช่ขอรับคนที่ลงชื่อในสัญญาขายทาสคือเฉิงซื่อ ดังนั้นลูกของเฉิงซื่อก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบการค้าที่พวกเราทำ แม้ไม่ใช่การค้าที่ขาวสะอาดแต่อย่างน้อยก็ตรงไปตรงมา ในเมื่อพ่อกู้ลูกจ่ายโจอานและซ่งปินที่เป็นลูกของเฉิงซื่อก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ ไม่เกี่ยวกับแม่นางซ่งแต่อย่างใดพวกเราอายุยังน้อย สายตายังไม่แย่ไม่มีทางมองผิดว่าผู้ใดคือลูกหนี้แน่นอนขอรับ เมื่อสมุนหลี่เอ้อโกพูดจบก็จ้องเขม็งไปยังเหล่าคนชราทั้งหลาย อายุยิ่งมากสมองก็ยิ่งทำงานได้ไม่ดี ส่งผลให้มองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าได้ไม่ชัดเจนนัก นายท่านห้าเคยพูดแล้วว่าแม่นางซ่งผู้นี้ไม่ธรรมดา เป็นคนที่นายท่านห้าให้ความสำคัญ ฉะนั้นนางต้องมีความสามารถอย่างแน่นอน เพื่อสร้างความประทับใจต่อซ่งสือชู หลี่เอ้อโกจึงเดินไปยืนตรงหน้าของเหล่าผู้อาวุโสกุลซ่ง ความสัมพันธ์ของพวกเจ้ากับเฉิงซื่อก็ไม่แย่ ทั้งยังสอดรู้เรื่องของนางเพียงนี้ หรือว่าลูกของนางจะเป็นลูกของพวกเจ้าด้วยนะ ขวานผ่าซาก แทงใจดำ พวกผู้เฒ่าเหล่านี้ไม่กล้าแก้ตัวแทนเฉิงซื่ออีกต่อไป เหตุเพราะกลัวว่าหากตนไม่ระวังคำพูด ซ่งปินจะกลายเป็นลูกของพวกเขาเสียเอง สมุนหลี่เอ้อโกก้าวไปหาเฉิงซื่อพร้อมกับชายอันธพาลสองคน เตะเฉิงซื่อแล้วกัดฟันพลางเอ่ยปาก นางแก่เจ้าเล่ห์เจ้าเลือกเอาว่าจะคืนเงินของนายท่านห้ามาดีๆ หรือจะให้เอาตัวลูกของเจ้าไปแทน เมื่อสมุนหลี่เอ้อโกพูดจบก็ส่งสัญญาณให้พวกอันธพาลไปจับตัวซ่งปินมาทันทีเด็กน้อยอายุประมาณ 6-7 ขวบ ซึ่งไม่เคยประสบพบเจอกับเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน เมื่อโดนจับตัวก็ร้องไห้จ้าจนแทบขาดใจเป็นภาพที่น่าสลดใจจนเกินจะทนดูไหว เฉิงซื่อที่ล้มอยู่บนพื้นก็รีบขยิบตาให้โจหรู ซึ่งยื่นอยู่ด้านหลังของตนทันที เมื่อโจหรูเห็นดังนั้นก็รีบออกจากบ้านมุ่งไปยังกระต๊อบที่อยู่ด้านหน้าทันทีซ่งสือชูเห็นการกระทำของโจหรูแต่ทันทีที่นางกำลังจะตามไปนั้น กลับโดนซ่งเต๋อเถียนขวางทางไว้เสียก่อน ซ่งเต๋อเถียนจ้องหน้าซ่งสือชูนางลูกสะพี ยังไม่ไปคุกเข่าที่ลานบ้านอีกนะยังจะยืนอยู่อีกช่างน่าละอายเสียจริง ซ่งสือชูผลักซ่งเต๋อเถียนให้หลีกทาง เมื่อซ่งเต๋อเถียนล้มขมำลงไปบนพื้นนางก็รีบมุ่งตามไปยังกระต๊อบทันที เสียงกลด่าของซ่งเต๋อเถียนที่ลอยตามหลังมา เรียกให้คนเดินถนนจำนวนไม่น้อยจับจ้องมาที่นาง แต่ซ่งสือชูรีบกลับไปที่กระต๊อบของตน โดยไม่ใส่ใจกับสายตาที่จ้องมาเลยแม้แต่น้อย เมื่อซ่งสือชูได้ยินเสียงร้องดังมาจากกระต๊อบ ก็รีบหยุดฝีเท้าลงทันทีแต่เมื่อตั้งใจฟังอย่างถี่ถ้วนแล้ว กลับพบว่าเสียงนี้ไม่ใช่เสียงร้องของซ่งวิน ซ่งสือชูได้แต่ฉงนใจพอก้าวมาในกระต๊อบ ก็พบกับโจหรูที่กำลังนั่งร้องไห้อย่างน่าสงสารบนพื้น จับขาข้างหนึ่งของตนเอาไว้ใบหน้าที่เปรอะเปื้อน รวมถึงบนฝ่ามือก็มีรอยเลือดเปรอะอยู่ด้วย พอหนิวซื่อเห็นซ่งสือชูตัวของนางก็สั่นเทา แล้วรีบกุลีกุจอไปยืนข้างกายของซ่งสือชูในทันใด ดึงแขนของซ่งสือชูพลางเอ่ยนางหนูซ่งสาม ข้าปกป้องไอ้เด็กลูกของนางอย่างดีเจ้าต้องเก็บความลับให้ข้านะหนิวซื่อพูดผิดไปครึ่งหนึ่งแต่ด้วยสายตาที่เย็นชาของซ่งสือชู นางก็รีบแก้ให้ถูกต้องอย่างรวดเร็ว ซ่งสือชูไม่ได้ตอบกลับหนิวซื่อ ผลักตัวหนิวซื่อให้พ้นทางแล้วเดินไปยืนข้างกายของโจหรู มิน่าล่ะทำไมโจหรูถึงได้ร้องไห้หนักถึงเพียงนี้ ขาของเขามีรอยฟันกางเกงก็ถูกกัดจนขาดเป็นรูขนาดเล็ก2 รู รวมถึงเลือดก็ออกมาเต็มไปหมดทว่ารอยฟันเหล่านี้ค่อนข้างลึกเลยนะ แล้วสายตาของนางก็ไปจับจ้องที่ตัวของกระต่ายป่า ซ่งอวินรีบเอื้อมมือไปกอดกระต่ายแล้วก้าวถอยไปด้านหลัง ท่านแม่ขอรับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเสี่ยวหุยนะ เป็นเพราะคนชั่วจะเอาตัวข้าไปขายเสี่ยวหุยถึงได้กัดขาของเขาขอรับ ไม่เป็นไรลูกกลับเข้าห้องไปเถอะแม่ไม่ฆ่าเสี่ยวหุยแน่นอน ซ่งสือชูโบกมือปฏิเสธเมื่อซ่งวินเห็นดังนั้น ก็รีบเดินกลับเข้าห้องไปอย่างไม่รีรอ เพราะหากช้าไปกว่านี้แค่เพียงวินาทีเดียวซ่งสือชูอาจจะเปลี่ยนใจก็เป็นได้ ซ่งสือชูเอื้อมมือไปคว้าตัวโจหรูแล้วโยนออกไปด้านนอกกระต๊อบ หลังจากที่ดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์บำรุงร่างกายไปแล้ว ซ่งสือชูก็มีกำลังวังชาขึ้นมากกว่าเดิม สามารถหิ้วตัวโจหรูได้โดยไม่เหนื่อยหอบเลยสักนิด และทันทีที่โจหรูถูกยกจนตัวลอยขึ้นไปในอากาศ เขาก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเสียงร้องไห้เมื่อครู่ก็เงียบลงไปในชั่วพริบตา